สวัสดีครับ <coughs> พบกับ Amulet Prince อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มี <coughs> เหรียญ ศาลหลักเมืองกรุงเทพนะครับ เหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อสองกษัตริย์นะครับ ออกปีสองห้าสี่หนึ่งนะครับ นี่ครับต่อโค้ดด้านล่างนี่นะครับนะครับ มีหล่อสองกษัตริย์นะครับ แกะให้ดูนะครับ เหรียญหล่อสองกษัตริย์ นี่ครับต่อโค้ดด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ดวงเมืองตรงนี้นะครับ สภาพสวยนะครับ ด้านหลังนะครับนะครับ <coughs> ยันดวงเมืองนะครับนี่ครับ นะครับ นะครับดวงเมืองนะครับ เอ็ดเมษายนนะครับ สองสามสองห้านะครับ นี่ครับ นะครับ สวยงามนะครับ ต่อโค้ดด้านล่างนี่นะครับ อ่าครับ สมบูรณ์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ตามช่องทางนี้เลยนะครับ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ติดตามช่องในร้านค้า Lazada ด้วยนะครับ เวลามีสินค้าใหม่จะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะครับ เหรียญหล่อสองกษัตริย์นะครับ ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ พูดคุยได้ครับ ขอบพระคุณมากครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ ปลอดภัยจากโควิดทุกท่านนะครับเฮงรวยๆครับ สาธุ สาธุ สาธุ